สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอกระตั้วนะคะ แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ น้องเดซี่ วันนี้เราอยู่ที่คราฟในส่วนของคาเฟ่โรงแรม Kingston Maalai สาขากรุงเทพค่ะ สำหรับท่านเจ้าของน้องหมาน้องแมวที่อยากจะพามาเที่ยวนอกบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเราก็ต้องมีการเตรียมตัวค่ะสามสิ่งที่สำคัญนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ถ้าจะออกมานอกบ้าน เราควรจะต้องมีพวกสายจูงนะคะ หรือว่าตัวเนี้ยเ, เป็นแบบชุดที่แบบช่วยควบคุมเขาได้สวยงามด้วยนะคะ อันนี้จะเพื่อป้องกันว่าเผื่อไปเจอน้องหมาน้องแมวตัวอื่น หรือบางทีเจอเอ่ออะไรที่ทำให้เขาตกใจเนี่ยเราจะได้ควบคุมเขาได้ไม่เตลิดไปนะคะแล้วก็อย่างที่สองค่ะที่ต้องเอ่อป้องกันตลอดเลยก็คือพวกเห็บหมัดนะคะเราควรจะมีการป้องกันเห็บหมัดให้ยาหยดหลังคอหรือว่ายากินหรือว่ายาฉีดแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเจ้าของแต่ละท่านนะคะ อย่างของน้องเขาเนี่ยค่ะก็ต้องมีการป้องกันอย่างต่อเนื่องทุกเดือนนะคะหรือว่าบางทีไปเจอสนามหญ้าหรือว่าเดินตามดินตามอะไรอย่างเงี้ยถ้ากลัวเจอเห็บหมัดอะค่ะเราก็อาจจะต้องมีการแบบพ่นสเปรย์หรือว่ากลับขึ้นบ้านก็จะมีการแบบเช็ดล้างทำความสะอาดนะคะและอย่างที่สามนะคะควรระมัดระวังค่ะดูไม่ให้เขาไปเลียตามพื้นหรือว่ากินสิ่งแปลกปลอมนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เขาท้องเสียหรือว่าคลื่นไส้อาเจียนได้ค่ะ หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปเดินชมรอบๆกันค่ะว่าที่นี่มีอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ